ตาตา กินข้าวเที่ยงล่ะ ตาเขามาเกลียงเลยแม่ไม่กินเดียวพวกว่ามันเป็นน้ำปลา
ป้อนกินให้ยัง
กินแล้วก็พอต้มที่ตาล่ะ
ไปยืมเงินปฏิมเด้อจะสองสามร้อยสองสามหมื่นพอคนใดจะฝากมาจะใส่เพิ่น
ครับตา
ถ้าไปเจ็บกูสิบ่ทุกข์ปานนี้ดอก
เจ็บเจ็บ อยู่บ่เจ็บเจ็บ
เราไม่อยู่หรอก
เราไปใส่
เราไปงานศพยาดาอยู่สุรินทร์ สองสามมือแล้วก็มาโตไม่คืออย่างเล่าล่ะ
จ้างหายมาเอาเงินมาปฏิม
คงสิบ่ได้หรอกใครได้ใครอยากได้มานำเฮาได้แท้ละ
มาเร็ว
หนักใจเราช่วยกัน หากปัญหามีอยู่เราไม่กลัว หากว่าเราจะช่วยกัน ไม่มีวันความหวังจะมืดมัว
ๆจอดรถเสีย ไปจังดีมึงจอดดีๆเนี่ย ด่ากูสิเกเรเลย การคุยหาเงินดีบ่
เออน่าเชื่อเถอะ ลูกคู่เราบ่ตัวหรอกมอนี่ทำมันขี้งกบ่ได้
ปอนเอาของไปไว้โต๊ะกูเด้อ
ได้เลยตำรวจต้อง
เปล่าเฮ็ดเปล่าแล้ว
ขอบคุณค่ะครับ ขอบคุณครับ มันปอนเงินอะไรเขาเรียกพักพักพัก ปอนเป็นไหนเกมนะเฮาบ่
บ่เฮาสิไปซื้อข้าวสารอยู่เพื่อเฮาเลยเด้อ
เออเออ
มันเสียไปใส่
ปอนไม่เห็นหยังอยู่นี่
เรื่องกูเสียหาซอยนี่
เสียมึงได
แถวนี้ล่ะตั้งแต่มาโรงเรียน จกกระเป๋าทีเดียวสงสัยมันเป็นอย่างนี้ล่ะ หาซอยนี่เด้อ
เออเออ เอาพี่บ้าเอ้ยเงินยี่สิบบาทรักษาผู้ผม
เออแม่เงินยี่สิบบาทหาสิบบาทปุ่นที่เอาไว้ซื้อข้าวสาร เศร้าเศร้าว่าแล้วก็ซอยเฮาหาดีกว่า
บอลบอลให้แล้ว
ใช่ใช่ บ่แม่เงินเฮา
เงินโตเสียห้าสิบบาทแล้วนี่มันบ่มันบ่แม่นห้าสิบบาทบ่นี่
อย่ามาล้อเล่นเฮาไหน เฮาจำได้ว่าครูให้ตัวมา ตัวเป็นหมู่เฮาอยู่บ่ ถ้าบ่อยากหาก็ไป เฮาสั่งตัว
ว้าย เงินห้าสิบบาทนั่น ตัวหามันต ก็บ่เห็นเพราะว่าเฮาลักไปเองได้ยินบ่เฮาลักไปเอง
โตว่าเป็นคนเอาไป เป็นหยังโตกลากันเฮา
มันบ่แม่นเงินตองเงินครูเฮาลักไปคืนครูได้ยินบ่
เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่า
เฮาฮักโตเฮาบ่อยากให้โตเป็นคนบ่ดี
เท่าไร
เอาเงินเฮาไปก่อนมื้ออื่นเดี๋ยวเฮาเอาข้าวมาให้
เมื่อใด
แม่เฮาใจดีแม่เฮาบ่ว่าหยังดอก
ใจ